เมนูง่ายๆ ข้าวมันไก่ในหม้อหุงข้าว ใผเยียะต๋ามผมแล้วติดใจ๋แน่นอน ก่อนอื่นก็เลาะเอาหนังไก่ออก จากนั้นเอาหนังไก่ไปเจียวในหม้อหุงข้าวได้เลยนะครับ เจียวไปเรื่อยๆ จ๋นน้ำมันมันออก ก็ตักหนังไก่ออกมาได้เลยครับ จากนั้นก็ซอยขิงกับกระเทียมลงไปผัด พอมีกลิ่นขึ้นมาแล้วก็เอาข้าวสารซาวลงไปผัดต่อได้เลยครับ ถ้าใผมีเวลาเจียวหนังไก่แล้วไปผัดอย่างผม ข้าวจะหอมมากเลยครับ จากนั้นก็เติมน้ำลงไป ต๋ามด้วยพริกไทย ซุปก้อน ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ฮากผักชี สะโพกไก่ เอาไปหุงได้เลยครับ ระหว่างรอก็มาเยียะน้ำจิ้ม ใส่พริกเขียว พริกแดง ขิง กระเทียมดอง ต๋ามด้วยน้ำต๋าลปี๊บ เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู จากนั้นก็ปิดฝาเอาไปปั่นได้เลยครับ น้ำจิ้มสูตรนี้ผมกล้าแจกสูตรเลย อร่อยแต๊ๆ ซอยพริกกระเทียมลงไปเหียหน่อย เหมาะขนาด ข้าวก็เป๋นใจ๋ขนาด บ่แจ๊ะตวยครับ ตักข้าวเสิร์ฟใส่จาน จากนั้นก็มาสับไก่พอดีคำเฮาได้เลยครับ ตุ๊บๆ เอาเปิงเหียหน่อย แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ จะบอกว่ายากบ่ยาก สูตรผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ